สภาพดินในจังหวัดนราธิวาสส่วนใหญ่มีสภาพเป็นดินเปรี้ยวจัดและดินทรายจัด ปริมาณธาตุอาหารและอินทรีย์วัตถุต่ำ ไม่สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ จึงถูกปล่อยเป็นพื้นที่รกร้าง ไม่สามารถใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรได้ นายเมธีบุญรักษ์ เกษตรกรบ้านโต๊ะลือเบ ตำบลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส หนึ่งในเกษตรกรที่ในอดีตทำงานเป็นวิศวกรอยู่ต่างประเทศ แต่อยากกลับมาอยู่กับครอบครัวจึงตัดสินใจกลับมาประกอบอาชีพชาวสวนบนพื้นที่ 10 ไร่ของตนเองที่เคยรกร้าง แต่ในระยะแรกด้วยความที่ไม่มีความรู้ในด้านการเกษตร ประกอบกับที่ดินมีความเสื่อมโทรม ทำให้ผลผลิตที่ได้ไม่ดีนัก จึงไปปรึกษากับกรมพัฒนาที่ดิน และได้รับคำแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝก เพื่อการปรับปรุงคุณภาพดินให้มีความเหมาะสมกับการปลูกพืชก่อน โดยนำหญ้าแฝกมาปลูกรอบต้นไม้ในสวน เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้นและสามารถตัดใบหญ้าแฝกมาใช้คลุมดินให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ย เพื่อใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินอีกด้วย
เดิมทีผมเข้ามาทำการเกษตร ผม ไม่มีความรู้ด้านการเกษตรเลย การทำงานต่างประเทศจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัว เพราะว่าจะอยู่ห่างครอบครัว ก็เลยจะหาอาชีพทดแทน ผมคิดว่าน่าจะทำการเกษตร เพราะช่วงนั้นผลไม้ลองกองกำลังมีราคาดีทำครั้งแรกโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ จึงไม่ประสบความสำเร็จ ก็หาวิธีการที่จะทำให้ได้ผลยังไง เลยก็ลองผิดลองถูกมาโดยตลอด เลยนึกขึ้นได้ว่า เกษตรแบบธรรมชาติน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี ผมก็เลยไปปรึกษากับกรมพัฒนาที่ดิน เลยเขาก็มาสอนวิธีการทำปุ๋ยให้ แล้วก็มาส่งเสริมเกี่ยวกับการใช้หญ้าแฝก แฝกของผมก็จะเน้นการปลูกรอบโคนต้น เพื่อฟื้นฟูดินให้ความชุ่มชื้น เพราะว่าพื้นที่เป็นดินทราย เลยก็ต้องการให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ใบก็เอามาคลุมโคนเพื่อให้ คลุมหน้าดิน เหมือนกับการห่มดิน ทำให้เกิดความชุ่มชื้น แล้วก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้ด้วย ปีนี้ก็คือปัญหาภัยแล้ง ผมไม่มีแหล่งน้ำที่มีเยอะๆ ผมมีแค่บ่อบาดาลนิดหน่อย แต่ผมมาใช้หญ้าแฝกช่วยในการ แก้ปัญหาภัยแล้ง ปรากฏว่า ได้ผลอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่
โดยพื้นที่ 10 ไร่จะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เน้นความสำคัญในการทำการเกษตร ไปที่ดิน น้ำ และป่า เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรม และด้วยความที่เป็นคนชื่นชอบการทดลอง เข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นในสวนของตน จึงมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในสวนผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นการทำบ่อเลี้ยงปลาในดินทราย การทำระบบน้ำในสวน เพื่อให้สามารถใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่า จนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรในชุมชน และผู้คนที่สนใจ เข้ามาเรียนรู้ในผลสำเร็จของเศรษฐกิจพอเพียง
อย่างที่เราเข้ามาพื้นที่ครั้งแรกก็เจอปัญหาดินตื้น เป็นดินลูกรังนะครับ หมอดินเมธีบุญรักษ์ของเราก็ได้ใช้หญ้าแฝกในการแก้ปัญหาดินตื้น ดินลูกรัง แนะนำวิธีการด้วยการดูพื้นที่แล้วก็เอาดินไปวิเคราะห์ว่าพื้นที่ดินตรงนี้ขาดธาตุอาหารอะไร ซึ่งทางพัฒนาที่ดินนราธิวาสก็จะมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดตรงนั้น เช่นอย่างว่าดินทรายดินตื้นลูกรัง ดินลูกรังก็ใช้หญ้าแฝก ดินทรายก็ใช้หญ้าแฝกก็ดี แล้วก็สนับสนุนหินปูนฝุ่นโดโลไมต์ แล้วก็ ปุ๋ยพืชสดครับ
ด้วยความใส่ใจในการปรับปรุงดูแลดิน และความคิดริเริ่มในการลองผิดลองถูก ทำให้ในวันนี้พื้นที่ที่เคยรกร้างของนายเมธีบุญรักษ์ได้กลับมามีความชุ่มชื้น อุดมสมบูรณ์ และกลายเป็นป่าที่พืชสามารถดูแลพืชด้วยกันเองได้ เป็นการลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี สามารถสร้างผลผลิต สร้างรายได้ และเกิดเป็นความพอเพียงอย่างยั่งยืน